ถ้าตายเลยก็ไม่เป็นไรเอาจับเวลา
พี่แจ็คก่อน
ทำไมพี่ปังดูหน้าตาจะฆ่าแจนวะ
หิวข้าวไหม
อร่อย
เอ้ย
มึงถามพี่ปักแบบที่กูถามเมื่อกี้
อะไรอ่ะ ถาม
ไม่มีเงินใช้แล้ว
เย้
หยิบชิวไปเธอ
มีแจนได้แจนได้มีมี
หยิบชิวไป
เย้
อ่าคิดไปก่อนหนึ่ง
แจ็ค มึงถามแบบแจนมั่ง
LGBTQ
ก็เมื่อกี้เน่พูดคำว่าอะไรนะ ก่อนนะสามีก็ไม่ถูกกับแฟนพลทหาร
สามีครับ
ถูกป่ะแจ็ค
สามี
เอ๊ะเหมือนอยากให้ตอบคำนั้น เหมือนอยากให้พูดคำนั้น
เอ้าก็กูถามว่าถูกหรือเปล่าวะที่เขาพูดกูงง
ไม่ฉันถามเธออะถูกไหม
ไม่อยู่ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
ฉันอะเมื่อกี้ฉันถามเธอว่าถูกไหม
ไม่อยู่ไม่ได้
อ้าวไม่อยู่กันเนื้อ
อ้าว ชิบหาย
ดึงลงมา
ไปแล้วสองเพลงของแกงส้ม
ผมรู้แล้ว
เพลงของแกงส้มไม่ถูกเหรอ่ะ
ยังอยู่เหรอ
อยู่ อยู่และอยู่เท่านั้น
ยังอยู่
อยู่และอยู่เท่านั้น
ไปงานฮะ
มันพูดให้ชมพูดไง
งั้นผมลองก่อนนะ
อ่า
คุณ
ถูก
ถูก
หนึ่งคะแนน
อ่ะเธอเรื่องแบบ
ผมตอบถูกแล้วผมรอดผมได้เป็นสองคะแนนอะไรพี่แจ็คหลุดเองใช่ไหมคำว่า
เออ
ถูก
ไม่
เออหลุดเอง
ถูก
ไม่ใช่ครับ
สามี กูพยายามจะท้าให้มึงถามสาว่าสามีไหม
อุตส่าห์สวนกลับแล้วอะ
เออ ก็สามีไง ก็ เราแวงว่ะ
ปกติกลัวผีไหม
ไม่ค่อย
เฮ้ยพี่ปากอะกลัวผีปะ
จะต่อยจะต่อยผีทุกวันเนี่ย
พี่ปากกลัวผีปะ
กลัวว่า
กลัวผีเหรอ
อืม
แล้วกลัวกลัวผีอะไรบ้าง ที่คิดว่าถ้าเจอเราจะกลัว
อืม
มียี่ห้อด้วยเหรอ
อืมมี
ขอมาสักยี่ห้อหนึ่ง
อืม
ขอมาสักยี่ห้อหนึ่ง
เออ
อืมครับ
บ้า
ว้า
ผีบ้า
ยผีบ้า
ผีบ้า
เอา
ไปคู่เลย
เฮ้ยเช็คก่อนว่ามีใครได้คิวเปล่ามี
ไปคู่เลย
ได้
ใครมีใครได้คิวไหม
พี่แจ็คคิวแจน
อ่าพี่แจ็คได้คิว แล้วคำเนี้ยคำนี้มีใครคิวป่ะ ไม่มีใช่ไหม
พี่ปั๊บแจนไงแจนคิว
แจนได้คิว
เอาแจนได้เหรอ
แจนคิวพี่ปักแต่
เออ
เอา
พี่แจ็คคิวแจน
อันไหน
พอย้ำมากๆ เดี๋ยวกูจะหลุดเนี่ย
เอาอันไหน
ตาย
นุ่น
อย่าชงเลือกไปเลย
เอ ออันนู้น
เดี๋ยวกลัวเรื่อง
อันนี้
ถูก
อุ้ย
ทายคำว่าอะไร
กลัว
ถูก
โอ้
ทายคำว่าอะไร
อร่อย
ผิด
ผิด
ไม่มี
เฮ้ย
อร่อยอะไรคุณนะพูด
ใครถามอะไรเลย
เฮ้ย
เอง
ไม่มีใครถามอะไรเลย
แล้วจะถามว่าอะไรคำเนี้ย ถามพี่ปักอะชมถามพี่ปักวันนี้หน้าอะไร
ฮะวันนี้อะไรนะ
น่ารัก น่ารักไหมล่ะเนี่ย น่ารักไหม
ไม่
อื
วันนี้เหรอนาโร
ม เออโดน
เอออุ้ย
กลัวอีกแล้วเหรอกลัวอีกแล้วเหรอ
อันนี้คิวไหมหรือตายเอง
วันนี้วันอะไร
อะไรอ่ะยังไม่ได้เล่นเลย
วันนี้เป็น
สงกรานต์ลืมไปลืมไปพูดไม่ได้แล้ว
อ้าว
จะวิ่งหรือจะเดิน
คาน
อืม
ขอเด็ดๆสักคำถาม
ร้อน
หนาวไหมครับ
สกิล
หมดเวลา อ๋อ
เย็ดเค
โอ้ยก็จริง แต่ของเราเนี่ย น่าจะวันหรือเปล่า
วันอะไร
เฮ้ยผมต้องได้คะแนนผมทายถูก
วันอะไร
เอ้ยมีสองคำด้วยเหรอ
ไม่ไม่มันมันเริ่มทายแล้วปะ
ไม่ผมรอดแล้วก็ทายถูกได้เป็นสองคะแนน
ไม่ใช่เนี่ย
วันอะไรล่ะ
สองพยางค์สองพยางค์ไป
สองพยางค์ด้วย
วันอะไร
ชิบหายแล้ววันนี้ก็ได้อะ
วันอะไร แล้วอะไรวันอะไรอีกแล้ววันอะไรอีก
ถูกเขาถูกแล้วไง
เอาได้สองร้ายว่ะ
ทำไมสองอ่ะอ๋อไม่โดนจับ
รอดแล้วก็ถ่ายถูก
มีคิดถึงให้ด้วย
เอาคำว่าอะไร
อ๋อ มันติดกัน
วิ่ง
วิ่งผิดครับ
ผิด
อ่ะรอดได้หนึ่งคะแนนพี่ปั๊บ
ขอหนึ่งก่อน ขอหนึ่งคะแนนก่อน
ส่วนคู่
หนาว
ผิด
กูจะทำให้มึงร้อน จะให้มึงบ่น
ร้อน หนึ่ง
จะส่งความรักและส่งอะไร
พี่แจ๊ค อันนี้สี สีอะไร
สีเขียว
หนึ่งคิว
อืม
โอ้สีเหรอ
เอาจบเลย
เออ สุดยอดเลยเนาะ เอางี้ เวลาปวดท้องอ่ะ แล้วเราเข้าห้องน้ำอ่ะ เหตุผลอะไรที่เราจะออกจากห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
อีกรอบดิ
เฮ้ย
เวลาเราปวดท้อง
โอ้
ห้องน้ำ
อ้าวตาย
อีกรอบดิ
คำว่าอะไรวะ
ห้อง
เรียบร้อย
เชี่ย
ผมก็ปูวันนี้พูดเยอะกันตลาดไปเว้ย
ใช่ปะ
น่าจะ
ไม่ใช่สุดสาครเหรอ
โอ้
ใช่ ใช่เลย ใช่บนหัวแหละสุด
ปีสุด สุด
คิว คิว
ครับผมนะผมปูไปนะ โอเค
โอ๊ย
หมดเวลา
อ่ะทายเถอะคำว่าอะไร
ด้วย
ผิด
ไม่ใช่ แล้วเนี่ยล่ะ
ที่เผลอพูดออกมา แต่ยังไม่ถูกอ่ะ
มีสองอันแต่คิดว่า ไป
ผิด
ผิด
โหส่ง
ตรง
โอ้ย
นึกอะไรเยอะ
โอ้ยมันนานแล้ว
เยอะ
เอาก็คนที่รักจริงๆนะ
เออ
เอาคนที่รักจริงๆ
ต้องรักต้องรักที่สุดปะ
เอารักจริงๆนะ เอารักจริงๆ พี่แจ็ค
เอาแล้วจริงๆ
อืม เออ ใช่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เอาอีกแจ็คเอาอีก เอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เอา
เออ เอาอีก
ไอ
มันมีได้นะ
ใจเย็น
เมื่อกี้ได้คิวเหรอ
ใช่
อืม
เอา ชม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมือมอง เอ้ยเดี๋ยว
กูตายแล้ว
เดี๋ยวจบเกมนี้พอก่อนนะดึกแล้ว
แหม
น่าจะได้อยู่
เดี๋ยวดึกดิ
ชอบกินถั่ว
อ้าวอ้าวอ้าว
ดึกเหรอ
เอาคิวคิว
กูอะชอบคิดว่าง่วง
ชอบกินถั่วไหม
ค่ะ
ถั่วอะไร
ถั่วต้อง
หมดเวลา
ได้หนึ่งแต้ม
เราอะตอบ
ผิด
คำว่าอะไรคำว่าอะไร
ต้องวะ
ฮะ
ฮะ
ต้อง
ฮะ
ไม่
เกี่ยวอะไรกับกล้อง
อีก
ต้อง อ๋อ
คำว่าอะไร
พยายามแล้วนะ
ถั่วเหรอ
ไม่ใช่
ถั่วต้มเหรอ
ทวนแล้ว
ตอนแรก กินถั่วงอก
ถึงถามอะคือถ้าเราอยู่ไกล ถ้าเราอยู่ไกล
เอาละ
แล้วเราทำผิดเราต้องทำยังไง ที่จะบอกผ่านไปหาเขา
โทรไปหาเลย
โอเค
เรียบร้อย
คิวมาก
เรียบร้อย
โหชมต้องรู้แล้วนะ พี่ไปขนาดนั้นแล้วอะ
เออ
เสร็จ
เออ ไอเนี่ยก็ควรจะรู้
แล้วของเน่เนี่ย
มึง
ของเน่
ก็ขอโทษ
เน่ของเน่
ขอไอ้นี่ก็ย้ำขอขอขอเน็ตคืออะไร
ขอคำเดียว
พยายามนึกว่าใครถามอะไร
แม่งไม่มีใครถามเนตเลย มันเข้าโบเข้าเนตยาก
มันเขายาก
เราถาม
มันมันทำให้พูดแบบนี้ยาก
ก็พี่ปังบอกว่างั้น ก็เนตไม่งั้นกับพี่ปังพี่ปังงั้นอยู่คนเดียว
โอ้ย
มันจะถามว่าอะไรวะของเน่
เอามาต่อแจ็ค
ยากยากอยู่ยากอยู่
หลับตา
เริ่ม
อ่ะ เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังทำอะไรอยู่
ถาม
นอน
เรากำลังทำอะไรอยู่
สันทนาการ
เรากำลังทำอะไรอยู่
ถาม
เรากำลังทำอะไรอยู่
นั่งเล่น อ้าว
เรียบร้อย
คิวมา
ชิบหายยังหลุดเล่นมาอีก
เอามั้งดิ
เนต
ครับ
กริยาของเรามีอะไรบ้าง
โคกริยา
อากับกริยาของเรามีอะไรบ้างไล่
แต่ละคำ
นั่ง
จ้าเรียบร้อย
เรียบร้อย
แมนแมนเลยด้วยอุตส่าห์เอาคำแรกเลยนะ
คิว
ก็เมื่อกี้ที่นั่งเล่นแต่คือกะจะไปหานายอะ
อะไร ก็นี่
กูไม่เข้าใจ เขียนไหน
เออ ใช่ อันนี้เขาคิวตัวเองนะ
เราเรากูเอาใครให้
เราเป็นคนปู มึงเป็นคนปู
เออ
ใครปู?